คุณแม่ลูกเกด เมทินีนั่นเองตอนนี้มีลูกชายหนึ่งคนละแต่ว่ายังไม่พอเตรียมเปิดอู่อีกนะคะ
โอ้สวยมาก ครับ คือเราเนี่ยนะครับไปทราบมาก็ตอนวันที่พี่ลูกเกดเนี่ยมาเป็นดีเจรับเชิญครับให้กับคลื่นซี้ดในช่วง
ค่ะ
ซี้ด เลดี้
แม้จะตื่นเต้นกับการมานั่งจ้อหน้าไมค์เป็นครั้งแรก แต่นางแบบตัวแม่ลูกเกด เมทินี ที่โดดมาเป็นดีเจรับเชิญให้กับคลื่นซี้ด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ในช่วง ซี้ด เลดี้ ตอนเลดี้ตัวแม่ก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะเตรียมเรื่องน่ารักชวนอมยิ้มของลูกชายวัยสามขวบ น้องสกายมาเมาส์ให้ฟังกันเพียบค่ะ แถมยังเผยอีกว่าเจ้าตัวน้อยใช้แววเป็นนายแบบตามคุณแม่แล้วด้วยค่ะ
เขาก็ให้สกายเตะฟุตบอลใช่ไหมคะเขาก็วิ่งไปแล้วก็มองคนดูอ่ะก็จะมีพวกเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่อะไรนั่งดูแล้วก็เชียร์เชียร์ไม่สนใจลูกบอลเลยวิ่งวิ่งก็มองคนดูอย่างงู้ยังมองกล้องอย่างเงี้ยถ้าทางคงไม่ได้เป็นนักกีฬาแล้วค่ะถ้าทางจะแบบอืมเป็นนายแบบยังไงก็ตามเนี่ยขอให้เรียนให้จบ เรียนให้จบแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำ
และเพราะกำลังสนุกกับการเลี้ยงลูก แถมมีแผนจะมีทายาทคนที่สองในปีนี้ คุณแม่ยังสาวก็เลยขอพักงานในวงการเอาไว้ก่อนค่ะ
ก็มีติดต่อเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะ พักสักครู่หนึ่งก่อนเพราะว่า เกดตอนนี้ก็ มาทำโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็แล้วก็อยากจะแบ่งเวลาให้กับลูกด้วยก็เลยไม่อยากจะ overload กับงานก็เลยก็อาจจะทำแบบทีละอย่างไปแต่ตอนนี้ทำอยู่สองโปรเจกต์อะค่ะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจ ทางด้าน marketing นะคะอันนี้ก็อันนี้ก็ก็ตื่นเต้นเพราะว่ารายได้ตรงนี้ก็ก็ใช้ได้ค่ะสามารถทำให้เราเกษียณได้เร็วก็เลยตอนนี้ก็เลยโฟกัสตรงนี้อยู่
ตอบแบบนี้ใครที่คิดถึงบทบาทการแสดงของคุณแม่นางแบบคนนี้คงต้องร้องเพลงรอไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันค่ะ